ใครนั่งนี้
เดี๋ยวหน้าหนี
จะให้เก๋นั่งตรงนั้นไง
ใช่
จริงเหรอ
ใช่จริง
จริง
ไหนเก๋นะเก๋นะ
นั่งไหนนั่งไหน
นั่งนี้
ตรงนี้เลยไง
ใช่
พอยังอ่ะ
เรานิดเดียว
ฮะ
นิดเดียว
นิดเดียว
ใช่
แล้วกูนั่งนั้นเหรอ
ใช่
โอ้โหแล้วกูนั่งสูงกว่าเก๋อีกอะ ฮะฮะ ฮะ
น่าเก๋นะ
เก๋นั่งเลยเอาเก๋เก๋เก๋นั่งอะ แล้วกูไม่ลงมาด้วยอะ
เราบอย ชูไป
อะไร
ชูไป
สูงไป
ใช่ตัวไป
โอ้โหต้องนอนกินอย่างนั้นด้วย
ใช่อ่ะ
โอ้โห มันจะสบายเกินไปแล้วดูทำนอน ดูทำนอน <laughs> ลงมาเถอะ
น้องนิดเดียว
มันสูงเดี๋ยวตก
น้องนิดเดียว
ลงมาเถอะครับลูก
น้องนิดเดียว
อะไรนะ
นิดเดียว
ทำไงนิดเดียวอะทำมือไงนิดเดียว
เก่งนะเก่งนะ
โอเคเก๋นั่งก็ได้อะ ลงนะยัง ลงไหมครับ ดูทำ หน้าตีเนี่ย ดูไปอยู่บนโซฟา นอนเป็นขอนไม้เลยนั่นเสื้อใหม่ชุดใหม่นี่นะ พรุ่งนี้ใครจะไปซื้อชุดใหม่ ฮะ
ก็
กูจะไปซื้อชุดใหม่ เขาเรียกชุดอะไรลูก
ชุดมีไหม
อ๋อกี่ตัว ห้าตัวเลยโอ้โห ใครจะเลี้ยงไหวเนี่ยฮะ ใครจะเลี้ยงกู๊ดไหวบอกสิ ใครเลี้ยงไหว ห้าตัวใครเลี้ยงไหว ยายเลี้ยงไหวไหม กุ๊กเลี้ยงไหวไหมเก๋เลี้ยงไหวไหมไม่ไหว ถ้าเกิดอยากได้ชุดต้องมาเต้นโชว์ก่อนนะ ไหนเต้นโชว์เก๋ก่อน เต้นโชว์เออดูพอพอแล้ว
อ้วน
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้วกเหรอ <laughs> บายบายด้วยจุ๊บด้วย บาย
อ้วนกินข้าวเยอะ
เออกินข้าวเยอะอ้วกบายบายได้ไหม
นอนกินกินข้าวเยอะอ้วน
<laughs> ทำไม
ตา
ตาเป็นอะไร
ตาโพย
ตาโปแล้วเป็นยังไง
ดื้อปะพี่ไอ
ไอ
ไอ้น้ายาวนายเก๋นะ มา
จะให้จะไม่ให้เก๋ทำงานแล้วเหรอ
พอพอ
ไม่ให้ทำงานแล้วเหรอ
เงาพอ
ไม่ให้ทำงานแล้ว
เงาพอ
โอ้มาจุ๊บด้วยสิมาจุ๊บด้วย
ใช่
อือหือชื่นใจโอเค
เอาดูแพ้
กูดูแผบตาก็โปรดนะ
เงา ดูนี่เดียว
พอ นิดเดียวตาก็บอด พอ
เงาตัวนี้เดียว
อ้าวแล้วให้เก๋พอทำไมอ่ะ
เอาพอตาบอด
<laughs> โอเค